สวัสดีครับ มาพบกับจักรพงศ์อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว หรือสาธิตวิธีใช้ส้าวกับเพนียดนะครับ ว่าจะทำยังไงบางท่านFC นะครับพ่อแม่ พ่อนะครับ คุณพ่อต่างๆแล้วที่ไม่เคยได้ใช้นะครับ เคยแต่ปีนต้นไม้นะครับ ไม่เคยใช้ส้าวแบบนี้ ไม่เคย ใช้เพนียดที่มี ที่สวมส้าวนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูว่า คุณพ่อที่ไม่เคยทำแล้วก็เพื่อนๆนะครับ รุ่นเดียวกับผมบางคนก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกันมีแต่ปีนต้นไม้นะครับ มีแต่ปีนต้นไม้ ทุกวันนี้ปีนต้นไม้ก็ลำบากนะครับเราอายุเยอะนะครับ จะไปปีนก็กลัวจะหล่นลงมา ลูกเต้าก็ไม่อยากจะให้ ไปนะครับ ไปต่อนกเฮ้ยไป หล่นลงมาจากต้นไม้ไปตายอยู่ป่าทำไงพ่อ มันมีวิธีแก้นะครับ คือส้าวของเรามีนะครับ เพนียดของเราจัดใส่กับส้าวนะครับมันจะมีรูอย่างเงี้ยครับ มีรูอยู่นี่นะครับ จะมีรูเพนียดที่เราเจาะใส่ส้าวเราโดยตรง ถ้าซื้อ ส้าวจักรพงศ์ไปนะครับ ซื้อเพนียดจักรพงศ์ไป บางทีรูมันอาจจะไม่ตรงกัน ให้ท่าน ไปคาบใหม่แล้วเจาะเองได้นะครับ เจาะเสริมได้ไม่เป็นไรนะครับ ผมด้วยความเป็นห่วงนะครับว่าพี่น้อง FC พ่อแม่ รุ่นเดียวกันกับผมนี่นะครับยังไม่เคยได้ใช้นะครับ ก็ลองใช้ดูครับสบายไม่ต้องปีนให้เหนื่อย ไม่ต้องกลัวลูกว่าลูกเขากลัวเราจะไปตายอยู่ข้างป่าไม่ได้ไม่อย่าไปทำแบบนั้นครับ เอาเดี๋ยววิธีทำนะครับ นี่จะมีสลักอย่างนี้เราเตรียมไว้เลยนะครับ เป็นลวดเหล็กแข็งหน่อย เหล็กแข็งหน่อยคือ ซี่ของล่มนะครับล่มอันเล็กนะครับ อันนี้ของผมไม่ได้อะไรมาไม่รู้นี่เขาเอามาทำนั่นผมก็เลยเอามาลองดูอ่ะ นี่นะครับ นี่มันจะมีรูอันนี้มีง่ามนะครับ มีง่ามของจักรพงศ์จะมีง่ามนะครับ มีรูนะครับ3รู แบบ ฟรีสไตล์ใส่ส้าวได้ใส่ นั่นได้ครับ ใส่ส้าว ได้ทุกประเภท แต่ขออย่าให้ใหญ่เกินนะครับ นี่ครับ เอาฝั่งนี้ฝั่งนี้ ลงล็อกฝั่งนี้ เนี่ยครับสวมปุ๊บ เนี่ย สวมนี่ แล้วก็ นี่นะครับ พอเสียบเข้าไปมันจะคัดรูพอดี นี่ครับ พอเสียบเสร็จนะครับ เสียบเสร็จ ถ้าไม่มีหัวล็อกมันจะเป็นแบบนี้นะครับ ไม่มีตัวนี้นะครับ ไม่มีตัวสปริงล็อก มันจะเป็นแบบนี้ก็แรกก็แรกนกจะเวลาลมพัดไปพัดมาหรือเอาขึ้น มันจะเดี้ยงนะครับ แต่ตัวนี้มันมีนะครับกิ๊บล็อกนี่ครับ ก็อย่างเงี้ยครับ เนี่ยดิ้นก็ไม่ดิ้นนะครับทีนี้ เนี่ย ดิ้นก็ไม่ดิ้นนะครับ เนี่ยครับตั้งขึ้นเนี่ย อาหารนะครับ อาหารที่จะให้นกเราน้ำจะให้นกเรา ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ อันนี้เมื่อกี้นี่ผมตะแคงนี่หมายถึงว่าผมนั่งนะครับ หมายถึงว่าผมนั่ง เดี๋ยวผมจะยืนให้ดูนี่ครับเนี่ยเวลาเราใส่เราก็ใส่แบบนี้ครับ เสียบเข้าไปปุ๊บแล้วไอ้ กระบอกอาหารกระบอกน้ำน้ำยังเหลือ อาหารยังเหลือ ไม่เหมือนสมัยก่อนเราถ้าใช้ส้าวก็คือส้าว ไม้ไผ่นะครับ ต้องเอ็นแบบนี้เอ็นแบบนี้ อาหารนี่ไปหมดเหลือน้อยนะครับ ไม่หมดหรอกแต่เหลือน้อย เวลานั่งเราก็ขึ้นเลยครับ เนี่ย ส้าวเราเนี่ยครับ ขึ้นแขวนเลยนะครับ สมมุติว่าอันนี้ตะขอเรานะครับ ขอเราเกาะเกาะกิ่งไม้นะครับ เนี่ยดึงขึ้นไปนี่ตัวนี้ครับ ตัวนี้ พี่น้องพ่อแม่ FC นะครับ เนี่ยมันดึงได้นะครับ ดึงตึงๆสุดๆปึ๊บบิดสักหน่อย มันก็อยู่นะครับ เนี่ยไม่นั่นแหละ เดี๋ยวเวลาเอาลงนะครับ อันนี้เพียงแค่ทำให้ดูแบบ คร่าวๆนะครับ แต่มันได้เยอะอยู่ข้างล่างอีก8ท่อน9ท่อนครับอ่ะตอนเอาลงครับ ตอนเอาลงก็คือบิดสักหน่อยเนี่ยครับ ลงง่ายครับเลยค่อยรูดลงมาปึ๊บ นี่ครับ นี่แหละคือวิธีใส่นะครับ นี่มาดูใกล้ๆครับ นี่คือคัดแบบนี้ ลวดแข็งเราคัดแบบนี้ครับ มันจะไม่เดี้ยงครับ อันนี้คือเดี้ยงไอ้ตามความเอ็นของ ส้าวเฉยๆครับ ความยืดหยุ่นของส้าวครับ ก็นี่ครับ วิธีนะครับ ท่านไหนที่ยังไม่เคยใช้ ก็ เอาไปลองดูชมดูนะครับท่านไหนที่เคยใช้ก็ ให้ บอกคนที่ยังไม่เคยใช้นะครับ ถ้าสนใจส้าวเพนียดนะครับ ก็ติดต่อมาได้โทรมาเลยครับ ทางเบอร์คุณภูมิพัฒน์ก็ได้นะครับ มีผมลงในหลักใต้คลิปนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับ แฟนเพจ Facebook นะครับ พี่น้องชาวเหนือพี่น้องชาวกลางชาวใต้ชาวอีสานนะครับ ถ้าอยากได้ ของพวกนี้สำหรับนกนะครับพวกอาหารนกพวกดินดำแล้วก็ข้าวขัดตะไคร้นะครับผสมสมุนไพรก็สั่งจองได้คุณณัฐกิจนะครับ เรื่องนก กับผมต้องคุยกับผมตอนนั้นโทรมาครับก็มีเรื่องราวที่จะให้ชมเพียงแค่นี้ก่อนสำหรับนกเอามาเยอะเลย นะครับเต็มอัตราศึกนะครับสาดให้ดูหน่อยครับสาดให้ดูหน่อยในบ้านไม่มีที่แขวนแล้วนะครับเอาแขวนในบ้านเลยจักรพงศ์รักนกครับแขวนในบ้านไม่ เอาไปไว้นอกนะครับกลัว แมวกลัวหมากลัวเหยี่ยวนะครับแต่ในนอกก็มีแต่ระมัดระวังมากนะครับ ขนนกหลุดเพียงขนเดียวจักรพงศ์ก็นอนไม่หลับนะครับสงสารครับโอเค ครับก็มี เรื่องที่จะคุยให้ฟังเพียงแค่นี้นะครับถ้าสนใจยังไงก็ทักมาโทรมานะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอจบคลิปลงเพียงแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ